ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นหนุ่มรุ่นลูกคนหนึ่งครับที่ใช้มีดพร้าฟันหัวลุงเพื่อนบ้านจนเสียชีวิตหลังจากที่ไปหึงหวงภรรยาที่ไปมาหาสู่บ้านคุณลุงบ่อยๆครับ โดยตำรวจสภ.เวียงป่าเป้าที่จังหวัดเชียงรายนะครับเข้าตรวจสอบเหตุผู้เสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอเวียงป่าเป้าในที่เกิดเหตุพบศพนายทองสุขอายุหกสิบสี่ปีเสียชีวิตอยู่บนที่นอนมีบาดแผลถูกฟันด้วยของมีคมบริเวณเหนือคิ้วซ้ายเป็นทางยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงตำรวจจึงเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุนำศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายธีระอายุ สามสิบแปด ปียืนรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมยอมรับว่าเป็นคนใช้มีดพร้าฟันนายทองสุขเสียชีวิตเพราะว่าหึงหวงภรรยาที่มักจะไปมาหาสู่ที่บ้านของนายทองสุขซึ่งเป็นพ่อม่ายจึงเกิดหึงหวงแล้วก็ทะเลาะกับผู้ตายหลายครั้งก่อนเกิดเหตุช่วงค่ำวานนี้ครับก็มาตามหาภรรยาแล้วก็เตรียมมีดพร้ามาด้วยเกิดทะเลาะกันอีกครับก็เลยใช้มีดฟันไปหนึ่งครั้งแล้วก็อ้างว่าได้พาผู้เสียชีวิตเนี่ยไปล้างเลือดที่หน้าบ้านก่อนจะพาไปนอนบนที่นอนแล้วก็กลับมาจนมาพบว่าเสียชีวิตแล้วเบื้องต้นตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะครับแล้วก็จะสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ